บัดนี้เป็นครั้งที่ หกสิบหก ตรงกับวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านายวารี แสงสว ศูนย์เจ็ดหก ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติ เถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป สมันตาจักรวาเลสุวัตราคันตุเทวตาสัทธัมมังมุนีราสตาสุนันตุสัพพโมกขังสเกกามิจรุเปคิริสิขารตเตจันทนิเขวิมานิทิเประเถจะคาเมตนุวนาคาหาเนเคหาวัตุหิเขเตภุมาจยันตุเทวาชนะตลุสเมยะขังคันธปนากติสันตาสันติเกวัง มุนิวะวจนังสาธโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา มหากรุณิโกนาโถอัฏฐายะสัพพปานินังปุริตวะปรมิสภาปโตโท ปัตโตสโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหตุสัพพุปัตตวะมหากรุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุริตวะปรมิสภาปโตโทโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหตุสัพพุปัตตวะมหากรุณิโกนาโถสุขายะสัพพปานินังปุริตวะปรมิสภาปโตโทโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวัชเชนะมโหตุสัพพุปัตตวะ เอวะเมตตังเอกังสมัยังภควาสักเกสุวิหารติกปิณฑวัตถุสมิงมหาวันเตมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิมัจจมัตติภิ ภิกขุสเตหิสพเพเหวะอาหันเทหิทัสหิจโลกยตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิมิตาโหติภควันตังทัศนายะภิกขุสังสัมปัญจ อัสโขจตุนังสุทาวาสกายนังเอเทวานังเอตระโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิล วัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิมัจจมัตติหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอาหันเตหิทัสหิ จาโลกธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิมิตาโหติภควันตังทัศนายะภิกขุสังฆัญจะ ยันนุนะมยาปิเยนะภควาเตนุปัสสังคเมยามะอุปัสสังมิตวาภคโตสังเกปัญเจขคาถาปัสสยมาติอัตโคตาเทวตาสยถาปีนามะพลวะปิรุโสสมาชิตวาปหาปัสสาเลวะภาษาอิทังวะปหาปัสสมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทวสุตระหิตาภควโตปุระโตปันตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวะเอกมันทังอาทังสุเอกมันทังทิฏฐาโคเอกาเทวตาภควโตสังเกมังคาทังอภาสีมหาสมัยโยโกวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมสมัยังตักขิตาเยวะอภราชิตาสังสยาตโขปราเทวตาภควโตสังเกมังคาทังอภาสีตัตระภิกขโวสมาทหังสุ คิตานุตโนอุชุกัมมะกังสุสารถีวะเนธาเนตานิคาเห็นทวาอิทิริยาลขันติสัมพิตาติอัตโขภราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถาภาสีเฉตวาขีลังเฉตวาปิเลคังอินทาขีลาโอหัจจมะเมธาเตจรติสุชาปวิมลา จักขุมตันสาสุสูนานาคาติอัตโขภราเทวตาภะคะวะโตสันติเกอิมังคาถาภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นาเตขมิสันติอปายภูมิปหายามานุสังเทหะเทวกายังปริปุริสันติติอัตโขภควาภิกขุอมเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุโยเทวตาสันนิปตาโหติตถาคตังทัศนายะภิกขุสังจะเยเยปิเตภิกขเวอหิสุปฏิตามัทธาหารโตสัมมาสัมพุทธาเตสปีภควตานังเอตระมยวะเทวตาสันนิปตาหิสุสยถาปีมยหังเอตระหิอาจิกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสมิคิละ อนาคตมัทนาหารโตสัมมาสัมพุทธาเตสปีภควันตานังเอตระมยวะเทวตาสันนิปตาภวิสติสยถาปีมยหังเอตระหิอาจิกิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิเสสสมิภิกขเวเทวกายานังนามามิตังสุนันทาสาธุกังมนัสสิกโรธาภาสีสเมติเอวมติตโขเตภิกขุภควะโตปัจจโสจุภควาอิตาระโวจะสิโลกัมมนุ สิโลกัมมนุกัสสามิยถาภูมาตตสัญจาเยสิทาคิริขปลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีสหาวะสันลีนาโลมหังสพิสัพโนโอทตามนัสสะสุทาวิปัสสนมนาวิลาพินโยปัจจเตยตวาวะเน กปิโลทเวตโตมันยิสถาสวะเกสเรสาสเนนเตมเทวะกายาภิกตาเตเวชนานาถาภิกโว เตจะอัตตปะมุขโนสิตวาพุทธศาสนานังเตสัมปตุละหุยนาอมุรุสานัทัสนังอเปเกสตามัทคุงสหธามัทธาสตนิงตตาเกสหสานังอนุสานามัทสุงอเปเกนตามัทคุงทิสาสัพพาภูตาอาหุงตัญจสภาอภิญญายะวะวะคิตวาราชกุมตโตมันทิสัทธาสวะเกสเนเรนเตมาเทวกายาอภิกตาเตวชนาถาภิกโว เยโวหากิตายิสามิคิราหิอนุปปโสสัตตสหัสสาวายขาคุมกปิลวัตวาอิทิมันโตชุติวันโตวันน้มโตยสัจจิโนมุทธมนาภิกามภิกขุนาสมิติวนังชัสสหัสสาเห เหมวัตตายขนาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันน้มโตยสัจจิโนมุทธมนาภิกามภิกขุนาสมิติวนังกุ สัตตคิราติสหัสสายขาตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันน้มโตยสัจจิโน โมทมนาภิกามภิกขุนาสมิติวนาเอเจเตโสรัสสาสายขานันตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัจจิโนโมทมนาภิกามภิกขุนาสมิติวนาเวสาเวตาปัจจสัตตายขานันตาวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัจจิโนโมทมนาภิกามภิกขุนาสมิติวนากุมพิโลลายกโกเวปุระสานิเวสนังพยโยนังสัสหัสสังยักขานังปิยุปาสติ กุมพิโลลายกหิโกโสปะคสมิติวนาปุริมันจาทิสังราชาทัตตระโถภาษาติคันธพานังอธิปติมหาราชายะโสปุตตปิตสัพพะโวอินทมนามหาปลาอิทิมันโตยุติมันโตวันนมันโตยัสสะสิโนมัทธมนาภิกขมุงภิกขุนาสมิติวนาทักขินันจาทิสังราชาวิรุฬโหตปัสสะติกุมภาทานังอธิปติมหาราชายะโส ปุตตปิตสัพพะโวอินทมนามหาปลา อิทิมันโตยุติมันโตวันนมันโตยัสสะสิโนมัทธมนาภิกขมุงภิกขุนาสมิติวนาปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรุปโขปัสสะตินาคานังอธิปติมหาราชายะโสปุตตปิตสัพพะโวอินทมนามหาปลาอิทิมันโตยุติมันโตวันนมันโตยัสสะสิโนมัทธมนาภิกขมุงภิกขุนาสมิติวนา อุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตัปปัสสติยะขานังอาเทปติมหาราชายะสโสพุทธาปิตัสสะภาโหอิทัมมนามหาภลาอิทิมันโตยุติมันโตวนะมันโตยสัสโนโมทัมมานาภิกามงภิกขุนาสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตะโถทักขิเนนะวิรุหะโกปัจฉิเมนะวิรุปโขกุเวโรอุตตัง อุตรังทิสังจัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตถลมนาถังสุวรรณกัมพีรวัตเวทายเตสังมายาวิโนทาสาอาคูนจะวันจันนิกาสถามายากุเตนทุเวเดนทุวิภูจักวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจักกินนุมันทุมนิมันทุจะปนโทโอปัญโอปามัญโยจะเทวสุโตจะมันเทริจติตาสิโนจะคันธโพนโรราชาทโนสโพ อาคูปัญจเสโขเทวะติมพลูสุริยาวาสจาเอเตเตเตจราชโนคัสภาสหราชุปิโมทัมนาภิกอภิกามงภิกขุนัสมิติวนาถาคุณภาษานาคาเวสลาสหาตกากัมพลสยาอาคูปยาคาสหายติปิยามุนาทัตตลาทาจาอาคูนาคายสัจโนเอลวันโนมหานาโคสวคาสมิติวนัง เยนานาคาราเชสหสาหเรนติทิพาทิชาปักขีวิสุทธจักขเวหายสาเทวนามัชปตาติตลาสุปัสนาอิติเสเตสนามังอภยตถานาคาราชนามาสีปัจจุปันนโตเขมมะกสิพุทโธสนหาหิวาจาหิอุปอุปัทวะหยันตานาคสุปนาสนนามะกสุพุทธังชิตาวชิระอเทนะสมุทธอัสระ สิตาภาตโลวาถาวเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกลากัญชามหาหิสมาอสุราธนาเวกัสสาเวปจิตติสุจิติจะปหาราโทนโมติสหะ สตัญญาปริปตุนพุทธานังสพเพเวโรจนามกาสเหตวาภริเสนาลาหุปัทมุปาคมุงสโยธานิปทันเตภิกขุนาสมิติงวนังอาโปจาพิเทวะปฐวีจาเตโชวายโยตถาขมุงวรนาวรนาเสมาโชโสโมจายัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวยัสสิโนทัสเสเตเนสัทธากายสัพเพระตาวิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนโตยัสสิโนโมธรรมะ โมทามานาภิกามงภิกขุนังสมิติวนังเวนทูจะเทวาสาหริจาสมาจุทเวมาจันสุปานิสาเทวาจันทมาคูปุระคิตาสุยสุปานิสาเทวาสุริยมาคูปุระคิตานักขตานิปุระคิตวาอาคูมัทวลากาวสุนังวาสมบเสโทสโกปะคาบุริโตทัสเตทัทากายสัพเพระตาวิโนอิทิมันโตยุติมันโตวันนโตยัสสิโน โมทมานาภิกามงภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาคุสาภูเทวาชลมเกสิขานิวาอริจกาจโรจาจะอุมาปานพัน นิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอาชุตาจะเมชกาสุริยะนุยาอาคูอาคูวาสาบเดสิโนทัสเสเตทากายสัพเพนะตาวิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันน้องโตยัสสิโนโมทมานาภิกามงภิกขุนังสมิติวนังสมานามหาสมานามานุสามนุสุตมาขิถาปทุติอาคูอาคูมโนปทุติกาอาถาคูหายโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปะละคามหาปะละคาอาคูเทวายัสสิโน ทัสเสเตทัทากายสัพเพระตาวิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันน้ำโตยัสสิโนโมทมานาอาภิกามงภิกขุนังสมิติวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขันนสาสหโอตตะขยหาปามกขาอาคูเทวาวิจักนาสธามตาหารักชามิสกายยัสสิโนทนยังอาคาปชุนโนโยทิสาภิวัสติทัสเสเตทัทากายสัพเพระตาวิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันน้ำโตยัสสิโน โมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาติยายามานันทกาเกจยสัสสิโนสัมพิตกาลามเสถาโจตินามาจาสวานิมานราธิโนอาคูอาถาคูปรังนิมิตาทัสเสเตทัสสากายสัพเพรัตถาวิโนอิทิมันโตจุติวันโตวันน้ำโตยสัสสิโนโมทัมมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสัตเถเตเทวานิกายาสัพเพรัตถาวันนิโนนามันวะเยนะอาคาจุงเยจันเยสัสสิหาสหภาพุทธาทันติมะเขลังโอคาตินมานาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวาจิตาเทตาสุปมาปรมัตโตจับพุทธาอิติมัตโตสหสนังกุมารโลติโสจัตุปคัสมิติงวนะหาสหสพมะโลกนามหาปมาพิติติอุปปโนจุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโสทัสสะอิสราคูปัจเจกสวัตถิโนเตสัจจมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตเตสัสเพพิกันเตสิเทเทเวสภามะเกมาลเสนาภิกามิปัสสะกานะหัสสังหิยัง เอถะกานะหัตถะพันธะลาเคนาปันธวัตุวสมตาปริวาเลธามาโวมุยิถาโกตินังอิติตถามหาเสโนกระหาเสยังไปสีปณินาตละมหาจตะสลังกัตวานะเพลรังสถาโพชโกเมโคธนยันโตสวิชโกตถาโสปัจจุทาวสีสังโฆโตอยังวเสสันจะสัพพังอภิญญายาววัคคิตวานะจักขุมาตโตมันติสัทธาสาวเกสเนนะเตมาลสนาภิกตาเทวชาลังภิกโวเตจะอัตปามะกโลสกบาพุทธศาสตาสนังวิตาลคีหิปกามงเนเนสังโลมัมปิชยุงสัพเพวิจิตาสังฆามาพยาติตายสัสสิโนมุทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุดาตินโมเมพุทธเตชะสารตตยรัตยะธรรมิกาเตชะปสิทธิวสีเทวนารายะปรเมสุราสิเทพมาจาอินทาจากุจัตุโลคาคาพีระอากาสมุทาภูตุงคังคาจาสัพพามชยะปสิทธิภวันตุเตชยะชยะธรณีธรณีตทิรทีนาทินาทิชยะชยะกะคนละตนันนิสัยนิลายสัจนะเมรุราชคนละชิชยะชยะคัมภีรโสพิธาเคท่านาคีปีศาจจากปุตตะกะลิชยะชยะทุนิมิตาโลกีชยะชยะสิงคีสุทธาธามมุขชาชยะชยะวรุณามุขสาตาชยะชยะจัมปาทินาคะกุลละคันคทากาชยะชยะขจคนนตุลงสุกลังผู้ชงสีหาพยาคาทีปาชยะชยะวรุณามุขายานตาชิตาชิตาเสนาลีปุ ปุณะสุทธินารีชยะชยะสุขาสุขาชีวิชยะชยะธรณีทะเลสตถาชยะชยะชยะธรณีสัตติสถาชยะชยะมกราลัญญาภวังเคชยะชยะมรุณายะเขชยะชยะลักเสสุรพุชเตชา ชยะชยะปเมนทคนาชยะชยะราชาธิราชชยะชยะชยะปัทวิงสัพพังชยะชยะอรหันตปัจเจกพุทธสาวังชยะชยะมเหสุโลหโลลินเทวาชยะชยะพมาสุรโขชยะชยะนาโควิรุหโกวิรูปโคติทิมาลวิอินโทจาเวนะเตโยจักขุเวโลวรุโนปิจาคิวายโยตวาชุนโหกุมาโลทัตตะโคอัฏฐารสามหาเทวาสิทธิตาปาสาอาถาโยอิสิสโนสาวกาสัพพาชยะละโมภวตุเตชยะธัมโมจะสังโฆจัทัสสะปาโลยชยะกังเอเตนะชยะเตเชนะชยะโสถีภวันตุเตชยะเอพุทธเตเชนะหนตุเตชยะมังคลัง ชโยปีพุทธศาสีมโตยมรสัจจปาปิมโตปราชโยโคจามทิมันเทวมุทิตาชยะตถาพมคณามิสโนชโยปีพุทธศาสีมโตยมรสัจจปาปิมโตปราชโยโคจามทิมันเทวมุทิตาชยะตถาอินทคณามิสโนชโยปีพุทธศาสีมโตยมรสัจจปาปิมโตปราชโยโคจามทิมันเทวมุทิตาชยะตถาเทวคณามิสโนชย ชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยโคจามริโพธิมันเทวโมริตาชยตถาสุปันนคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยโคจามโพธิมันเทวโมริตาชยตถานาคคณามเหสิโนชโยปิพุทธัสสะสิริมโตอยังมรัสสะจะปาปิมโตปราชโยอุโคสยังโพธิมันเทวโมริตาชยตถาสัพพมคณามเหสิโนสยันโตโพธิยาโมเลสักยานานันทิวัฒโน เอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคลีอปราชิตาพลังเกสีเสปาถาวิโปคะเลวิอภิเสเกสัพพพุทธทานังอกัปปโตปมุทติตุนคตังสุมังคลังสุปปาตังสุริตังสุขันโนสุมุหุโตจะสุจิทังปมัจจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินิกตวานาลพันตเถระกิเนเตอัฏฐารธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุขิตาโหทัสหาสเพหิยาติภิสุนันตุพนโตเยเทวา เทวาสมิงฐาเนอหิคติกาทีคายุกาสถาหนตุสุขิตาหนตุสัพพทาละขันตุสัพพทัตตานังละขันตุชินะศาสนังยากาชีพัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมโนรถายุตตะกาเลปวัสสันตุวัสังวสาวลหากาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเรนตุตัสสะปทากายาสุขังจิตตสุขังอรหันตุยถาละหัง เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถียังวิหารติเชตวะเนอนากับปิณฑิกสาละเมตตาละโขภควาภิกขุอมันเตสีภิกขโวติพัฒนเตติเตภิกขุภควะโตปัจจโสสุภควาอิตถะบทจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิถาวาสาตตุธรรมเตตาธรรมนิยามาตาสัพเพสังขาราอนิจจติตังตถาคโตอภิสัมพุทติอภิสเมติอภิสัมพุทตวาอภิสเมตวาติคติเทสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรติวิภัชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิถาวาทาตตุ ธาตุธรรมนิตาธรรมานิยามาตาสัพเพสังขาราทุกขติตังตถาคโตอภิสัมพุทติอภิสเมติอภิสัมพุทตวาอภิสเมตวาอติคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพสังขาราทุกขติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิถาวาสาตุสาธาตุธรรมนิตาธรรมานิยามาตาสัพเพธรรมาอนัตตาติตังตถาคโตอภิสัมพุทติอภิสเมติอภิสัมพุทตวาอภิสเมตวาอติคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกโรติสัพเพธรรมาอนัตตาติอิทัมมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุนติอติตานานาวาคเมยนะปฏิกังเขนาทางบุคคลไม่ตัไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่เราล่วงไปแล้วด้วยอะไรและไม่พึงพะวงถึงสิ่งยังไม่มาถึงยถาติธรรมาหินันจาปตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจโยธรรมตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกปังตาวิธามรุพรุเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อัจเชวกิจจามากับตับปังโกชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายไม่พรุ่งนี้นะหิโนสังขรันเตนะมหาเสนนะมัจจุนาเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตาปิอาโหรตมะตนิตังตังเวปเทกระโตติสโตจิกเตมุนิติมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชมสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมและนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันไม่ต้องเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสัพเพธัมมาอนัตตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราอทุวังชีวิตตังเป็นชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวัสสังมยามิตพัง อันเราจะพึงตายเป็นอมรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตาโพธิสังเวชอายังกาโจกายโยอจิรังร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาณโนคันปราศจากวิญญาณจุโตอาคาทิ้งเสียแล้วเสียที่เสร็จสีจะนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดินกะลิงขลังอิวะประดุจดังว่าท่อนไม้และต้นฟืนนี้ละตังหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนออุปาทวายธรรมิโนมีความเกิดขึ้นและมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาอุปชิตวาริรุจันติคันเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปเตสังอุปสมโมสุโขความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสัตตามรันติจาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลิงสุจามาริสเลที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวหังมาริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตถิเมเอตถะสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย ยังกินสิกุศลังกัมมังสัพเพหิกเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาเทมิธานีอธิกตาทิคายุกาสถาตุทุกิตาหุนตุทุขะปมุจจันตุมาตาปิตาสุกิตาหุนตุทุขะปมุจจันตุสัพเพยติกาสุกิตาหุนตุทุขะปมุจจันตุสัพเพอายาติกาสุกิตาหุนตุทุขะปมุจจันตุสัพเพปิสาสัพเพยักขาสัพเพเปตาสุกิตาหุนตุทุขะปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุกิตาหุนตุทุขะปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุกิตาหุนตุทุขะปมุจจันตุสัพเพเทวาสุกิตาหุนตุทุขะปมุจจันตุสัพเพสามาตินังสมิชันตุโวนะโมโพธิสัตโตอาคติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคติมายะอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคติมายะอิติภควายาเทวตาสติวิหารวาสนีถูเปคาเลโพธิคเลเตหิตหิทางธัมมะทันเนนะภวันตุมุทิตาโสทิงกโรเตทาวิหารมัทเลเทราจมัตกาลวกาจะภิกขโวสารามิกาธรรมปฏิ อุปาสกาคามาจะเยสานิขมาจาอิสลาสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาพุชาเยจิจะอันทสัมภวาสังเสสะชาทาวาอัตโวปปานิกานิยานิกังธรรมะวลังปฏิเตสัพเพปิทุกขตาสังกโรตุสัพพยัง ทาตุสิลังสตังธรรมมุตตมัทราจะปุกลาสังโฆโหตุสมโกวะอัฏฐายะจะหิตายะอัมเหรคตุสธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุสิงวุทิงสัมภาปุเนยามะธัมเมระยะปวิทิเตปสันนาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทาลังปเป็นฉันโทคาเลเทโปปสตุวัติภาวายะสตานังสมิทังเนตุเมทนิมาตาปิตาจาระชังนิจังละขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปชังละขันตุสัพพทา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกโหตุสเปปิปานิโนเอตาวตาจามิหิสัมปตังปุญญาสัมปทาสเพเทวานโมทันตุสัพพะสัพพสิทธิยาทานังทันตุสัทธายะสีลังละขันตุสัพพทาภาวนาพิตาโหตุขัจจันตุเทวตากตา โหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสุถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสุถีโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังสุมังคลังละขันตุสัพพเทวตาสัพพ สังฆานุภาเวนะโสถีโหตุนิรันตรังสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส สัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอาหารตานันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันตเตเชนะรักขังพันธมิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้ได้อันสุจริตมั่นคงเป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรมคำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมฤตได้จัดสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพเทวานุภาพและฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ